สวัสดีครับผมมาพ้อกับชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็เอาของเก่ามาขายครับผมถึงจะมาฮอดเนาะสวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนบ่ว่าจะเป็นทั้ง ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่เข้ามาเยี่ยมชมณขณะนี้นะครับผมก่อนอื่นที่เข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจช่องชัดวัยรุ่นทำกินเนี่ยเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับผมบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม มา เข้ามารับชมแล้วก็ มาหาข้าวหาน้ำมากินกับไอ้ชัดที่เก่าครับผมพี่น้อง นี่แหละแนวใด ไก่ย่างครับผมไก่ย่างข้างทางเนาะ ขี่รถมากแล้วแวะซื้อนี่มีก๋วยเตี๋ยวมีผัดก๋วยเตี๋ยวครับผม ผัดก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างครับ กินง่ายๆครับผม อีสานบ้านเฮาเนาะ มาหอดแล้วพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมันเจ้าที่เจ้าทางกินที่เราพี่น้อง นี่ เด้อเจ้าที่เจ้าทางครับผม มากินข้าวกับลูกกับหลาน ให้ลูกหลานร่ำๆรวยๆเฮงๆครับผม ให้พี่น้องสู้ผู้สู้คนสุขภาพแข็งแรงครับผม ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง กินเพื่ออยู่เนาะบ่ได้อยู่เพื่อกิน ต่อคิวยาวกันปานรถไฟพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิถ่ายให้เบิ่ง จากบ้านนายาวมากะ มาฮอดเขาฉกรรจ์เนี่ย สี่สิบกิโลครับพี่น้อง ก็ไกลอยู่ออกมาเช้า อ่ามีเสียงรบกวนเด้อ นั่งกินข้าวอยู่ท้ายรถนี่ข้างถนนไงน่ะ ต่อคิวกันยาวครับ เป็นวันจันทร์ครับพี่น้องมื้อนี้ คิวหลายๆได้สี่สิบสองหุ่นคิวอ่ะ ไอ้เขาคอแคก ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเอ้ย นี่คนเป็นไข้เป็นหนาว <laughs> ไอ้ชาติกับเป็นพามาหรอพยายามกินยารัดไว้กัน ไม่อยากมันเป็นนะ ชีวิตบ่ได้สวยหรูครับผมแต่ แต่กินอิหยังก็มีความสุขกินง่ายอยู่ง่าย จิตใจเฮาดีครับผม เฮาทำมาหากินครบสามสิบสอง เฮาเกิดมาเฮาบ่พิการ เฮาสู้ไป พี่น้อง อาชีพของเก่ากัน ล่างมาเต็มเลย ถุงมั้ย นี่ก็ประมาณแปดโมงแล้วบ่ แปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะเอาขยับรถไปแล้ว พี่น้อง รถหลายหลายครับผม อิ่มไปอีกมื้อแล้วครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไอ้ชัดเกา มื้อนี้ไอ้ชัดเกาขวด เอาพลาสติกเอากระดาษ เอาขวดเอาพลาสติกเอากระดาษเอาเหล็กมาขายครับผม มองไปไกลๆพูนครับ สี่สิบกว่าคันนะพี่น้อง สี่สิบสองคันล่างมาเรื่อยๆอยู่ บ่รู้ว่ามื้อนี้ผมจะติดบ่ายหรือเปล่านะ หลายครับ คนหาคนเฮ็ดอาชีพของเก่าแบบอ้ายชัดนี่ หลายอยู่ เขาบ่รู้จักสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังเนาะ คือว่ามีเงินพันหนึ่งห้าร้อยก็หาซื้อของมาคัด คัดแล้วก็เอาไปขายครับผม เอามาขายหม้องนี้แหละครับผมบางแล้วแต่บางคนถูกใจร้านใดก็เอาไปขายร้านนั้น แต่อ้ายชัดเอามาขายอยู่ร้านนี้อะยี่สิบปีแล้วเด้พี่น้อง ตั้งแต่เรียนอ้ายชัดเรียนอยู่สมัยมหนึ่งพู้นล่ะ แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในโรงงาน ออกจากบ้านไปประมาณจักสิบปีนี่ล่ะ พ่อกับแม่อ้ายชัดดอกว่าเฮ็ดมายี่สิบปี แต่ว่าอ้ายชัดก็เพิ่งมาเฮ็ดจริงๆจังๆก็หว่างปีหกสิบ หกสิบ หกสิบสองพี่น้อง หกสิบสองก็เลยมาเฮ็ด ปีนี้หกสิบหกได้สี่ปีแล้ว <coughs> ก็พอได้กินได้อยากอยู่เฮ็ดอาชีพของเก่าอะ ถามว่าได้หลายบ่ มันได้หลายเป็นบางเที่ยวครับผม บางเที่ยวเราได้ฟลุกได้ของมีราคาได้นั่นได้นี่เราก็ซื้อมาในราคาพอสมควรเนาะ <coughs> เราก็ได้ตามที่เราได้ล่ะ เราขยันหลายเราก็ได้หลาย เรา เราขยันเราหาเรา เราคัดเราก็ได้หลายครับผม ตอนนี้อ้ายชัดก็อยู่เขาฉกรรจ์ครับผม ถนนเส้นหลักเนาะ แนมไปไกลพู้นก็เป็นอำเภอเขาฉกรรจ์ครับผม อำเภอเขาฉกรรจ์ ไปอีกก็สิเป็นสระแก้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ถ้ากินบ่สุภาพ หรือว่าถ่ายภาพบ่ชัดเจนแบบใด การเว้าการจามุมมาม ก็อ้ายชัดก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel นี้นะครับผม คือเก่าล่ะครับ มักอะไรถูกใจก็แชร์ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับผม สวัสดีครับ